ปลากะพงแป๊ะซะแกงส้ม
สวัสดีค่ะนะป้าอ้อมนะคะ ตอนนี้
เมนู
มากินร้านอาหารน่ะกำลังสั่งอาหารนะคะ ที่ร้านสายลมบางปูร้านใหญ่มาก ร้านใหญ่มาก
อะไรเมนูปลากระพงแป๊ะซะแกงส้มไหม
ตอนนี้กำลังสั่งอาหาร เดี๋ยวจะอาหารอร่อยอร่อยทุกอย่างเขาว่ากันนะคะ
ทะเลทะเล
ตอนนี้กำลังดูเมนูอาหารอยู่ เดี๋ยวจะดูว่าอาหารอร่อยแค่ไหนนะคะ
ปูกับกุ้ง
เดี๋ยวค่อยชมกับป้าอ้อมนะคะ
เอาปูน้ำ
แนะนำในอยอาหารร้านนี้
สวัสดีครับ
อร่อยไหม
นี่ส้มตำไทยนะครับ
เป็นไงร้าน อืม
อร่อยมากอืมตำไทย
เป็นไงแนะนำหน่อยนะร้านเนี้ย
ก็ร้านนี้เป็นร้านที่ชื่อว่าสายลมบางปูนะครับ อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะแต่แถวบางปู
อืมสมุทรปราการ
ใครที่อยากจะมาสมุทรปราการนะครับ มาพักผ่อนก็จะมีทะเลฝั่งนี้นะครับ
อืมทะเลนะอืม
มาได้ ให้คนนี้ให้คนนี้แนะนำบ้างครับ
เห็นมีเรือ
กินกินพอๆกับมึง
อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูอาหารเขาว่าจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติ อาหารเริ่มมา
อาหารเริ่มมาแล้ว
มาดูโซนอาหารนะคะข้าวผัดเป็นผัดผัก
เมื่อกี้เขาถ่ายเราแนะนำนำเสนอเป็น อันนี้เป็นข้าวผัด
ข้าวผัดน่ากินมากเลย
อ่ะ
ใช่ข้าวผัดปูที่นี่แบบ
อันนี้แกงส้ม แกงส้มกุ้งนะคะ
เขาไม่ยังไม่เอาน้ำแข็ง
วันนี้เรามาทานเมดิเตอร์เรเนียน
นี่ไงมามาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็ปลานะคะปลา
คุณชยา
อ๋อน่ากินมากปลา
โอเคด้วย
ให้เดี๋ยวตักน้ำแข็ง
ได้ได้อ๋ออันนี้คือ
ตอนนี้ก็จะรับประทานแล้วนะอาหารนะคะ
ครับ อันนี้อาหารมาเรียบร้อยแล้ว
อาหารอร่อยมาก
เดี๋ยวขอแนะนำให้เมนูแรก อันนี้จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาครับ อันนี้จะเป็นแกงส้มเนาะแกงส้มใต้
แกงส้ม
มีหอยแมลงภู่โข่งแล้วก็เป็นส้มตำแล้วก็ข้าวผัดปู ตอนนี้อาหารยังมาไม่ครบนะครับ
เดี๋ยวมาชิมสินะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
คุณอันนี้จะเป็น
อ่ารับประทานเลยค่ะ รับประทาน
สั่งสองอย่าง
อ๋อนึกว่าทำมาผิด อืม
อันนี้ไทยค่ะ
แกงส้ม
อาหารแกงส้มอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
นี่ผัดชาหมึกไข่นะ
นี่เขามีหมึกย่าง
น่าอร่อยมากอืม
ตรงมัน
น่าอร่อยมาก อาหารร้านนี้ก็อร่อยทุกทุกทุกอย่างนะคะ
อยาก
แล้วบรรยากาศดีมากเลยอยู่ริมทะเล
อืม
เห็น
อืม
เห็นเรือเลย
อืมตักเลยคนตักเองแล้ว
เนี่ยเรือพ่อไออายขึ้นเรืออย่างเงี้ย นี่ในบรรยากาศ
แบบนี้เหรอเป็นเรือแบบนี้เหรอ
เรือทะเล
อืมสั่งไม่ได้
ตอนนี้เราก็รับประทานไปเรื่อยๆนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง แต่แนะนำให้ทุกคนมาเลยบรรยากาศดีมาก
อืม
บรรยากาศดีมาก
อืม
เนื้อที่แบบฟ้างฝางมากเลยนะ
ต้มยำอร่อย หวานนิดนึงแต่ว่า
เนื้อที่กว้างขวางมากเลยวันนี้ลูกๆพามาเลี้ยงข้าวเลย
เนื้อที่ก็กว้างจริงนะมึง
อืม
เนาะ
แล้วคนไหนชอบแบบถ่ายรูปอะนะ มีมุมถ่ายรูปเยอะ ตอนเย็นรู้สึกว่าจะมีดนตรีใช่ไหม
มีครับมีดนตรีสด
อืม อืม
ตอนเย็นคนเยอะมาก
อืม เดี๋ยวลุงโอพามาพาลุงโอมานี่เลยบรรยากาศดี
แต่บ้านอีกแต่อีกร้านหนึ่งแม่ก็น่าจะชอบมันอยู่ใกล้กันชื่อบ้านบ้านอะไรสักอย่างร้านก็สวย
ร้านใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
ใหญ่ ตรงนี้มันจะร้านติดกันประมาณสี่ห้าร้าน
อืมก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะ อาหารร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย。